มากกี้ราศีบาเลนเซียกาเรียกได้ว่านามสกุลไปตรงกับชื่อแบรนด์หรูสุด จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้นะครับว่ามากกี้เกี่ยวอะไรกับแบรนด์บาเลนเซียกาซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่รุ่นคุณทวดครับคริสโตบานบาเลนเซียกาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งก่อนจะขายทอดแบรนด์จากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งเรียกได้ว่าเปลี่ยนผ่านมานานมากแล้ว แต่เวลามากกี้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บาเลนเซียกาก็ยังได้เข้าชมฟรีอยู่นะครับ
เสื้อผ้าไม่ได้ฟรีแต่ว่าเคยไป museum มันจะมี museum บาเลนเซียกาที่บิลบาว
บิลบาวใช่ที่เราไปมา
ใช่เข้า museum ฟรี
คนที่ 4 ฮารุ ยามากุชิ ได้ยินนามสกุลแล้วขนลุกนะครับ เพราะว่านามสกุลเดียวกับยากุซ่าแก๊งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มีสมาชิกมากกว่า 55,000 คน และมีสาขากว่า 850 สาขา ซึ่งฮารุก็เคยเล่าเอาไว้นะครับว่าจริง ๆ แล้ว ต้นตระกูลของเธอนั้นเป็นยากุซ่า แต่ปัจจุบันทางครอบครัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง การที่เธอมีบรรพบุรุษเป็นยากุซ่านั้นทำให้บางครั้งฮารุก็มีปัญหาในการเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันครับจะโดน